มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบเอ็ดถึงข้อที่สี่สิบสอง เวลานั้นชาวยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระองค์อีก พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดาแล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเราเพราะกิจการใดเล่า ชาวยิวตอบว่า พวกเราเอาหินขว้างท่าน ไม่ใช่เพราะกิจการที่ดีแต่เพราะ ท่านกล่าวพรุสวาทต่อพระเจ้า ท่านเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติของท่านทั้งหลายว่า เราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์เรียกผู้รับพระวาจาของพระเจ้าว่าพระเป็นเจ้า และพระคัมภีร์จะเป็นโมฆะไม่ได้ พระบิดาทรงบันดาลให้เราศักดิ์สิทธิ์และทรงส่งเรามาในโลกแล้วทำไมท่านทั้งหลายจึงกล่าวหาว่าเรากล่าวพรุสวาท เมื่อเรากล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าเรา ไม่ทำกิจการของพระบิดาของเรา ท่านก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำ แม้ว่าท่านทั้งหลายไม่เชื่อเรา อย่างน้อยก็จงเชื่อในกิจการที่เราทำนั้นเถิด แล้วท่าน จะรู้และเข้าใจว่า พระบิดาทรงสถิตอยู่ในเราและเราอยู่ในพระบิดา คนทั้งหลายพยายามจะจับกุมพระองค์อีก แต่พระองค์ทรงเลี่ยงพ้นจากเงื้อมมือของพวกเขาไปได้ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปยังสถานที่ ซึ่งแต่ก่อนนั้นยอห์นได้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นั่น และประชาชนหลายคนได้มาเฝ้าพระองค์กล่าวว่า ยอห์นไม่ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์อะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงชายคนนี้ก็เป็นจริง และที่นั่น หลายคนก็ได้เชื่อในพระองค์ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปยังสถานที่ ซึ่งแต่ก่อนนั้นยอห์นได้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นั่น และประชาชนหลายคนได้มาเฝ้าพระองค์กล่าวว่า ยอห์นไม่ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์อะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงชายคนนี้ก็เป็นจริง และที่นั่น หลายคนได้เชื่อในพระองค์ ประโยคสุดท้ายของบทพระวรสารวันนี้คุณผู้ฟังครับ ประโยคสุดท้ายเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจแก่เรา นั่นก็คือและที่นั่น หลายคนเชื่อในพระองค์ สิ่งที่แปลกก็คือ พระองค์สามารถทำให้ผู้ที่อยู่ในวงนอกของสังคมชาวยิวครั้งนั้น มีความเชื่อที่ถูกต้อง แต่มิได้เป็นเช่นนี้ครับในแวดวงของผู้มีอำนาจและในบรรดาผู้นำในกรุงเยรูซาเล็ม ในยุคสมัยของเราก็เช่นเดียวกัน เราจะพบว่าผู้ขัดสนยากจน มักจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อที่มั่นคงเข้มแข็ง ชาวยิวหยิบก้อนหินขึ้นมาจะขว้างพระองค์อีกพระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดา แล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเราเพราะกิจการใดเล่า ชาวยิวเหล่านั้นก็ตอบพระองค์ว่า พวกเราเอาหินขว้างท่าน ไม่ใช่เพราะกิจการที่ดีแต่เพราะท่าน กล่าวพรุสวาทต่อพระเจ้าท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า คุณผู้ฟังครับวันนี้ผู้นำชาวยิวพยายามที่จะทำตามคำสอนของเลวินิติ ตามคำสอนของเลวีนิติที่กล่าวว่าด้วยการหมิ่นประมาทพระเจ้า นั่นก็คือการอ้างตนเป็นพระเจ้าพวกเขา จะเอาหินขว้างพระเยซูเจ้า คุณผู้ฟังครับคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ชัดเจนเกี่ยวกับความจริงในบทพระวรสารถ้าเรายอมรับพระเยซูเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ต้องยอมรับคำยืนยันของพระองค์ว่า พระคัมภีร์เป็นพระวาจาของพระเจ้า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดาแล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเราเพราะกิจการใดเล่า คุณผู้ฟังครับตลอดประวัติศาสตร์แห่งความรอด เราได้เห็นถึงอำนาจของพระวาจาพระเจ้า พระวาจาของพระองค์สร้างทุกสิ่ง พระวาจาของพระองค์ที่ตรัสกับอับราฮัม ทำให้เกิดพันธสัญญากับประชากรใหม่ที่ทรงเลือกสรร เมื่อตกเป็นทาสในดินแดนอียิปต์ พระวาจาของพระองค์เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ ได้ช่วยให้พวกเขาพ้นจากการเป็นทาสผ่านทางโมเสส เมื่อพวกเขาตกในบาป พระวาจาของพระองค์ก็ได้นำข่าวดีเรื่องการเสด็จมาของพระผู้ไถ่เพื่อช่วยพวกเขา และเมื่อพระผู้ไถ่ปรากฏมา พระวาจาของพระองค์แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด พระองค์ทรงรักษาคนป่วย ทรงขับไล่ปีศาจ ทวีขนมปังเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น และเรียกคนตายให้ฟื้นคืนชีพด้วยพระวาจา เป็นพระวาจาที่ทรงอำนาจที่สัญญาถึงการกลับคืนชีพของพระองค์ และการกลับคืนชีพของเรา มนุษย์ ในวาระสุดท้าย พระวาจาของพระองค์เช่นเดียวกันครับ ที่พระองค์ทรงตรัสเหนือ ปังและเหล้าองุ่น ได้ทำให้พระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเราทุกยุคทุกสมัย ในบทพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่า หากชาวยิวปฏิเสธที่จะเชื่อในพระวาจาของพระองค์อย่างน้อยพวกเขา ควรที่จะยอมรับกิจการที่ดีต่างๆกิจการดีๆที่พระองค์ทรงกระทำ วันนี้พระองค์ได้ประยุกต์สุภาษิตโบราณที่ว่า กิจการดังกว่าคำพูด พระองค์ประยุกต์สุภาษิตดังกล่าวเพื่อสอนพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าไม่มีผล โดยเฉพาะในการเปลี่ยนแปลงจิตใจพวกเขาครับ สถานการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างพระองค์กับผู้นำศาสนาโดยเฉพาะชาวยิว ได้มาถึงบทสรุปครับ บทสรุปของพวกเขาก็คืออยากจะฆ่าพระองค์ จากการที่พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่า พระองค์ทรงกระทำกิจการดีทั้งหลายในนามของพระบิดาเจ้า ได้เปิดเผยให้เห็นถึงความจริงที่ว่า พระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า ที่พระบิดาทรงส่งมาเพื่อไถ่โลกให้รอด ทำให้ชาวยิวเป็นที่สะดุดและ จะทุ่มหินพระองค์ให้ตาย ชาวยิวสะดุดและหวังจะทุ่มหินพระองค์ให้ตายเนื่องจากว่าพวกเขาเห็นว่า เป็นการกล่าวพรุสวาทอย่างร้ายแรงอภัยไม่ได้ เพราะในความคิดของพวกเขาพระองค์เป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมได้นำเรียนครับตามกฎหมายของชาวยิวครั้งนั้น ใครก็ตามที่ตั้งตนเป็นพระเจ้าก็จะถูกทุ่มหินให้ตาย วันนี้คุณผู้ฟังครับพระองค์พระเยซูเจ้าได้แสดงให้เห็นนะครับว่า พระวาจาของพระองค์ได้ก่อให้เกิดกิจการดีมากมาย เช่น การรักษาคนป่วย การเลี้ยงอาหารคนหลายพันคน การปลอบประโลมใจผู้โศกเศร้า พระองค์จึงเรียกร้องให้ดูกิจการดูงานที่พระองค์ทรงกระทำเป็นรูปธรรม ซึ่งกิจการดีเหล่านี้ มีแหล่งที่มาจากพระบิดาผู้ทรงส่งพระองค์มาและสั่งให้ทำ เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดา แล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเราเพราะกิจการใดเล่า คุณผู้ฟังครับ กิจการที่พระองค์ทรงกระทำ กิจการดีที่มาจากพระบิดาที่ทรงส่งพระองค์มาสั่งให้ทำ ดังนั้นชาวยิวเห็นกิจการที่ดีของพระองค์ทรงกระทำอยู่ทุกวัน แต่คุณผู้ฟังครับ พวกเขากลับมองไม่เห็นความดีใดๆและดึงดันที่จะฆ่าพระองค์ พวกเราเอาหินขว้างท่าน ไม่ใช่เพราะกิจการดี แต่เพราะท่านกล่าวผรุสวาทต่อพระเจ้า ท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารในวันนี้เตือนใจให้เรามีสายตาที่ยาวไกลและเห็นคุณค่าในกิจการดีทุกอย่าง ที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงกระทำต่อเรา เชื่อ ในการ ประทับอยู่อย่างแท้จริงของพระองค์โดยเฉพาะในศีลศักดิ์สิทธิ์ และผ่านทางศีลอภัยบาป และศีลมหาสนิทที่กำลัง ที่เรากำลังจะรับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเชิญชวนเราเข้าใกล้พระองค์ด้วยความเชื่อและความหวัง เพื่อว่าพระองค์จะได้ต้อนรับเราและประทานอาภรณ์ใหม่แห่งการเป็นบุตรพระเจ้าแก่เรา ก่อนจากกันวันนี้ ฝากเป็นกำลังใจกับทุกท่านครับ จงอย่าท้อแท้เมื่อเราตั้งใจทำกิจการดี เมื่อเราตั้งใจทำกิจการดีแล้วหลายคนไม่เข้าใจเจตนาดีของเรา หรือมองไม่เห็นคุณค่าของกิจการที่เราทำ วันนี้พระเยซูเจ้าได้รับการปฏิบัติเช่นนี้มาก่อนแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ พระองค์ได้รับการปฏิเสธได้รับการปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน ชาวยิวต้องการจะทุ่มหินพระองค์ในนามของพระเจ้า เราได้ประณามคนอื่นในนามของพระเจ้าหรือ โกรธเกลียดคนที่ชี้ความผิดแก่เราหรือเปล่า เราได้ยืนยันความเชื่อ ว่าพระเยซูเจ้าเป็นบุตรพระเจ้าทุกสัปดาห์ ปัญหาก็คือว่า เราได้ทำให้ความเชื่อนี้ปรากฏจริงในกิจการมากน้อยเพียงใดในชีวิตของเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ